วันนี้ผมวันนี้มาเจอกันเลยนะผมกับ enjoy jeffy ครับวันนี้เรามาอยู่ที่วัด
คุณอินทประมูล
อ่าอยู่ในงานเกษตรของ
ดีเมืองอ่างทองนั่นเองครับผม
อ่าตอนนี้เรามาอยู่ในงานแล้วนะผมนี่เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศรอบๆงานแล้วตอนนี้เขากำลังจะมีพิธีเปิดงานด้วยนะ
ใช่ครับผม
อ่าคือค่อนข้างยิ่งใหญ่มากในจังหวัดอ่างทองนะครับ ผมตอนนี้คือเป็นซุ้มทางเข้าเกษตรและของดีเมืองอ่างทอง ที่จะมีสวนต้นไม้มากมายให้เราได้มาถ่ายรูปและเยี่ยมชมกันอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีมุมถ่ายรูปเยอะไหม
ไปดูกันเลย
อ่าเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ นี่ครับมีสวนอุโมงค์ให้เราได้มาถ่ายรูปด้วยนะคือสวยครับสวยอยู่ โอ้เสียดายน่าจะมีไฟติดหน่อยนะไม่รู้ว่าตอนคืนเขาจะมีไฟหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ผมมายังมีแสงอยู่ยังสว่างอยู่นะ เนี่ยเป็นอุโมงค์แบบถ่ายรูปเก๋ๆนะแบบ ถ่ายเช็คอินสบายๆสวยแล้วที่เนี่ย เป็นไงบ้างครับคุณติว
ครับสุดยอดเลยครับมีหลายพัน
อ่าโอ้โห
อันนี้ก็เป็นฟักทอง
มี เฮ้ยฟักทองจริงปะเนี่ย
จริงแหมผมเนี่ยคนเกษตรโดยตรงไม่อยากจะคุย
หืม โอ้โห มาคนเกษตรด้วยนะวันนี้งานเกษตรของจริงครับเนี่ย
ดอกไม้ก็สวย
แล้วเดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นบ้างเนาะแต่เนี่ยทอดยาวนะยาวนะยาวอยู่ยาวอยู่ โอ้โหนี่ครับ
สวยงามมากๆดอกไม้นานาชนิดเลย
สวยจริงๆสวยจริงมีหลายซอยนะ เหมือนแบบกำลังดอกดอกกำลังบานเลย
นึกว่าอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์
นี่ครับ โอ้ยลาเวนเดอร์เลยเหรอนี่ตรงนี้สีสวยมากเลยครับผม
อันนี้เป็นกะเพรา อันนี้มะเขือ
โอ้โหกะเพรากับมะเขือโอ้ยนี่เกษตรจริงๆก็เนี่ย
ก็ยังดี
ดูดูภูมิมีความรู้มากเกี่ยวกับเกษตรมีความมีภูมิมาก
อ้าวผมของจริงคนนี้
เฮ้ยถ้าตอนคืนเขาเปิดไฟเนี่ยโอ้โหน่ากลัวจะถ่ายรูปสวยนะแบบอลังเลยอ่ะโอ้โหนี่ครับ
สวย สายเขียวของจริง
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้น
อย่าพูดอย่างนั้นใช่ไหม
เดี๋ยวโดนตำรวจเรียก
หนวดเต็มเลย
โอ้โหเนี่ยแต่สีเขียวสวยเลยนะเนี่ยโอ้โห บรรยากาศดีเลยนะครับสวยเลย มากับแฟนครอบครัวถ่ายรูปสบายๆเลย
เดินจูงมือไปถ่ายรูปด้วยกัน
เออและโซนด้านนู้นนี่คือออกไปเดินเล่นถ่ายรูปสวยๆได้เลยนะครับน่ะ ข้อมูลละ พอละ เนี่ยครับวันนี้ก็เรามาทีมงานแบบเต็มระบบ โน้ตตากล้องแล้วก็คุณครูติวนะครับผม น้องอาร์มตากล้องอีกคนนึงนะครับผมแล้วก็นี่มีเดียกระตั้มตามมาอีกด้วยครับวันนี้ก็ค่อนข้างหลายคนกับทีมงานครับ enjoy jeffy เกษตรและของดีเมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทองนะครับผม อืม แต่เอ๊ะมันสิ้นสุดวันที่เท่าไหร่นะติว
แปดกุมภาครับ
แปดกุมภา
ผมพูดเล่นหกกุมภา
อ้าวแปดหรือหกเนี่ย
หกหก
หกใช่ไหมตกลงหกกุมภานะเออสิ้นสุดวันที่หกกุมภานะ
หกหก เชื่อคนง่ายนะเราเนี่ย
โอเค โอเคโอเคลืมดูป้ายมาพอดีเมื่อกี้ลืมดูป้ายอ่าสิ้นสุดวันที่หกกุมภานะเชิญชวนพี่ๆน้องๆจังหวัดอ่างทองมาเที่ยวหรืออยู่ต่าง
อ๋อ จังหวัดใกล้เคียงก็ได้ครับ
เอออยู่ต่างจังหวัดอยู่ท้องที่อื่นเนี่ยก็มาเที่ยวได้นะเป็นงานใหญ่นะครับงานใหญ่เดี๋ยวเราจะไปดู บริเวณนี้เขาจะเปิดงานแล้วเราจะไปลุยโซนของกินกันอ่าว่าจะมีแบบอะไรเยอะมากไหม
แน่นอน เริ่มหิวแล้วเนี่ย
โอ้เริ่มหิวแล้วโอเค นี่ครับมีสวนต้นไม้ด้วยอันนี้พวกต้นอะไรครับ
วันนี้ผมไม่รู้เลย
อ้าวเอาแล้วสายเกษตรกูเอาแล้ว
ผมถนัดแบบพืชผักสวนครัวดอกไม้ผมไม่รู้
อ๋อถนัดพืชผักสวนครัวนะ
ผมไม่รู้เลย
นี่ครับมี ลงไปลุยถ่ายรูปได้นะนี่ครับนี่ครับมีคนลงลงไปลุยถ่ายรูปได้นะครับผมคือสวยมากเลยนะถ้าถ่ายดีๆนะผมบอกเลยแบบสุดยอดเลย และที่ผมบอกว่าเป็นอุโมงค์ตอนแรกเนี่ยนี่ทอดยาวมายันมายันตรงนี้เลยนะโอ้โหคือไกลและลึกมากเลยทอดยาวมาเลยนะครับ นี่ลงไปถ่ายรูปเล่นวิวสวยๆสบายๆนะผมนี่ครับ จัดว่าสวยงามมากครับผม นี่นะครับตอนนี้เราก็อยู่กับนักแสดงนะที่จะมีการแสดงโชว์ในการเปิดงานด้วยนะครับผม
วันนี้น้องจะมารำชุดอะไรครับ
ชุดไทยนฤมิตค่ะ
ชุดไข่นาราเมนครับ
อ่าชุดไทยนรมิตอืม
รอชมได้เลยนะคะ
ครับผม
โอเคใกล้ใกล้จะเปิดงานแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
บ๊ายบาย
ครับขอบคุณน้องมากครับ
อ่าตอนนี้ครับผมท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนะครับได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่การเปิดงานนะครับพิธีเปิดงาน
เรียกได้ว่าที่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่า พอ
อ่าตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโซนของกินกับเสื้อผ้านะ
ครับผม
อันนี้เป็นโซนริมขอบด้านซ้ายมือถ้าเกิดเราอยู่ตรงกลางหน้างานที่เปิดงานนะครับ
ครับผม
ก็ของกินเยอะแยะมากมายเนาะ
เยอะมากๆ
อ่าพวก
เอามานี่ผมหัวเสียเลยเนี่ย
เออหิว
เจอแตงโมปั่น
โอ้เจอแตงโมปั่นโอ้โหแล้วเป็นแตงโมสดด้วยเมื่อกี้ก็เดินผ่านมะนาวมะนาวคั้นสดก็มีอ่า
แม่ ใช่ ช่ำๆอ้าวเหรออืมน่ากินน่ากิน
เสื้อผ้านี่เยอะเลยแม็กเมิร์ดมีขายเต็มหมดเลยนะพวกหอยทอดเนี่ยโอ้โหเห็นแบบเยอะร้านมากเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ด้านด้านหน้าแล้วเดี๋ยวเราจะดูซอยตรง
ใช่ครับ
ตอนนี้ตรงนี้ก็น่าจะเรียกว่าโซนโอท็อปอ่าเดี๋ยวเราดูโซนโอท็อปกันครับ อยากได้อยากได้โอ้โหมีบ้านน้องหมาน้องแมวด้วยนะนี่เป็นโซนโอท็อปนะนี่กระเป๋าแมวก็มีนะครับผม อืม แล้วตรงนี้ในของเยอะนะเนี่ยเมื่อกี้ผมผ่านพวกร้านสมุนไพรเกี่ยวเกี่ยวแบบพวกพวกน้ำพงน้ำผึ้งเนี่ยมีหมดเลยนะครับ
เยอะมาก
เสื้อผ้าออกแนวไทยๆนี่เต็มไปหมดเลย แบบเครื่องใช้เฟอร์นิเจอร์ก็เยอะมากด้วยนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะพาดูบรรยากาศรอบๆโซนโซนนี้นะ ตอนนี้บังเอิญเจอช่างเป้ตัดผมในอ่างทองนะผม
ครับ
เดี๋ยวผมยาวแล้วเดี๋ยวเราไปใช้บริการที่ร้านเขากัน
ได้เลย
มาเป็นไงบ้างความรู้สึกมาในงานวันนี้ครับผม
ก็ คนค่อนข้าง ยังไม่แน่นมากครับวันแรกยังพอเดินได้มาชมต้นไม้อะไรกันได้ครับ
อ่าวันแรก
เยอะอยู่
อ่า อันนี้สายธรรมชาติครับสายรักต้นไม้นะอ่าเดี๋ยวเราไปดูร้านต้นไม้กันว่าตรงไหนเนี่ยมีร้านเด็ดๆครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในร้านเบอร์เกอร์ ที่งานวัดขุนอินทร์นะครับผมนี่จำได้ไหมเราเคยถ่ายรีวิวเขาแล้วหนึ่งครั้งและตอนนี้เขาอัปเดตแล้วนะครับนี่ครับ มีเมนูเพิ่มมาใหม่นี่ครับ double หมูคอนโดหมู คือแบบมาจัดเต็มมากเลยนี่แล้วก็พร้อมกับเมนูเฟรนช์ฟรายที่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผม สามารถเพิ่มไข่ไข่ชีสนี่ครับ คือตอนนี้มีเมนูเยอะขึ้นแล้วอ่าตอนนี้ทีมงานผมสั่งกันไปหมดทุกคนแล้วเดี๋ยวมากินรองท้องก่อนนะครับ ตอนนี้ยังเหลืออีกซอยนึงนะที่ยังไม่ได้เดินไปตอนนี้ผมเก็บหมดแล้วนะทั้งซอยต้นไม้แล้วก็ตรงหน้างานทางเปิดอ่า
ขายรองเท้านะเห็นไหม
อะไรนะ
ขายรองเท้านะ
โอ้มีโซนมาใหม่ขายรองเท้านะ งั้นเราก็ต้องเดินเดินต้องเดินไปดูนะโอเค เดี๋ยวเราเดินไปดูรองเท้าก่อนเนาะโอเค ตอนนี้นะครับผมเราอยู่ในโซนที่ของกิน
เยอะมากๆ
อ่าเยอะที่สุดแล้วนะโซนซอยเนี้ยคือของกินเยอะมากเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผม นี่ครับเราเจอสตรอเบอรี่แล้วลูกใหญ่มาก ชิ้นใหญ่มากครับผมนี่ครับ เบทาโกครับผม อ่าอยู่ในงานวัดขุนอินทร์ด้วยนะครับผมใครสนใจเนี่ยเข้ามาซื้อได้ที่นี่เลยนะนี่ครับ ชิ้นสวยๆน่ากินทั้งนั้นเลยอ่า ขนมถังแตกขนมเบื้องไทยนี่ครับเต็มสูบเต็มระบบ แบบจัดไว้น่ากินมากเลยนี่ครับโอ้โห น่ากินมาก เอาแล้วครับนี่ครับ
ใช่ครับ
หิวน้ำแล้วหิวน้ำแล้วนี่เอาน้ำอะไร
น้ำมะตูม
เออน้ำมะตูมนะน้ำสมุนไพรด้วย นี่ตรงนี้มีไส้กรอกห้าบาทด้วยนะครับ นี่ ไส้กรอกนึ่งห้าบาททุกอย่างครับนี่เดี๋ยวนี้เริ่มหาซื้อยากแล้วนะแบบนี้ นี่ก็โอ้นานๆทีจะจัดงานนะวัดขุนอินทร์ประมูลนี่ก็ไม่ได้จัดงานมาสองสองปีเต็มแล้วนะครับผม อันนี้เรามาเจอปลาหมึกย่างนะ นี่ครับโหไม้ไม้ใหญ่มากเลย สิบบาทยี่สิบบาทคือราคาถูกมากเลยนะผมตรงนี้บอกเลยว่าถ้ามาถึงงานนี้นี้นะผมวัดขุนอินทร์เนี่ยนะครับ ซอยตรงนี้ต้องเข้ามาเลยเพราะว่าของกินเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลย อืมใครว่าหมูแพงนี่ครับตอนนี้แคบหมูเจ๊จุ๋มนี่ครับ นี่ครับราคาราคาโอเคนะครับนี่ครับห้าสิบบาท สามห้ายี่สิบห้าสิบนี่ครับ เป็นราคาสบายกระเป๋านะครับผมอ่าแล้วก็มีถึงขนมจีนน้ำยาด้วยนะครับนี่ แวะนั่งทานได้เลยนะครับ บาร์บีคิวสิบบาทครับ ไม้ละสิบบาท โอเค นี่คุ้นๆเหมือนเราจะเคยเจอที่วัดวัดป่าโมกนะอ่า แล้วนี่ครับโหนี่ซี่โครงย่างให้ตายเถอะ
สักชิ้นไหม
โคตรน่ากินครับหืม
สักชิ้นไหม สักชิ้นไหม
ดูนี่ รถมาชิ้นเบิ่มเลยโอ้โหแบบนี่ครับแทบจะเท่าฝ่ามือผมแล้วนะนี่โอ้โหชิ้นใหญ่มากเลยครับ และนี่ใหญ่ไม่พอนี่ครับนี่ ไส้กรอกนี่โอ้โห แบบจะๆเลยนี่
มาไม้หนึ่งครับ
ชิ้นเบ้อเร่อเลยเอาแล้วครูติวจัดแล้วครับผมนี่ครับ
อ่ะ เอาเผ็ดหรือธรรมดา เอาเผ็ดเผ็ด
แล้วก็ยังมีป๊อปคอร์นด้วยนี่ป๊อปคอร์นก็ทำใหม่ๆสดๆเลยนะตักให้เห็นแล้วก็คั่วสดๆเลยนี่แบบกลิ่นหอมมากเลยผมป๊อปคอร์นแล้วมีถึงนี่ครับเกาลัดญี่ปุ่นครึ่งโลร้อยยี่สิบบาทนะครับผมนี่ครับ ทำใหม่ๆเลยกลิ่นหอมๆมากเลยนะครับนี่ เอ้ยแล้วผมเจอทีเด็ดละ กัญชาเพื่อสุขภาพเดี๋ยวเราไปดูสักหน่อยดิกัญชาเพื่อสุขภาพ นี่ครับ เจอกันอีกแล้วกัญชาเพื่อสุขภาพน้องอาร์มว่าไงครับอ่าเพื่อสุขภาพนะ อ่า โอ้โหแบบของกินเยอะมากเลยกับงานเกษตรปีนี้นะครับผมปีนี้ปีอะไรนะสองห้าหกหกห้าอ่าสองห้าหกห้างานเกษตรที่จังหวัดอ่างทองนะผมวัดขุนอินทร์ประมูลนะอำเภอโพธิ์ทองนะครับ โอ้แมลงทอดอโยธยาและนี่นกกระทาหมุนครับนี่ครับ สี่ตัวร้อยสามตัวร้อยตามขนาดนะครับผม ตัวเบลเลอร์เลยครับนี่ครับ อืมเพราะว่าปีนี้เนี่ยของกินจัดเต็มมากเลยนะเพราะว่าไม่ได้จัดมาสองปีแล้วนะโอ้โหรอบนี้นี่ถือว่าสุดมากเลยครับเพราะว่าของกินเยอะจริงๆนี่และนี่ครับอะไรอ่ะ ห่อหมกทะเลย่างนะครับอ่าห่อหมกทะเลย่าง นี่บอกเลยว่านี่ผมเคยเคยรับประทานมาแล้วนะว่าอร่อยจริงครับแล้วก็เมนูนี้ค่อนข้างหาซื้อยากมาก โอ้นี่เราเดินมาหมดแล้วนะตรงนี้ก็จะเหลือซอยสุดท้ายที่เรายังยังไม่ได้เดินนะครับผม นี่ก็โอ้โหแต่ตอนนี้มันเป็นวันแรกนะคือโซนเนี้ยซอยสุดท้ายเนี่ยก็คือยังมาไม่เต็มระบบนะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าปีนี้ในจังหวัดอ่างทองหรือคนที่อยู่ใกล้เคียงหรือต่างจังหวัดเนี่ยไว้เข้ามาเที่ยวได้เลยนะผมมาเลือกสรรหาอะไรซื้อกินเข้าไปใช้ได้เลยนะเพราะว่าของเนี่ยมีเยอะมากเลยน่าจะเป็นพวกของใช้ของกินพวกเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะครับ เยอะมากก็ขอต้อนรับทุกคนนะเข้ามาเที่ยวในงานนะผมเกษตรของดีจังหวัดอ่างทองนะครับผมของดีเมืองอ่างทองเลย อืมก็ตอนนี้เราเดินครบแล้วนะครับผมเดี๋ยว เราจะไปดูหน้างานอีกทีหนึ่งว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะเพราะตอนนี้เราเดินครบรอบแล้วอ่าเดี๋ยวไปดูหน้างานกันครับ
จานดูมวยป่ะ
อ่าตอนนี้ก็โอ้โหเราเดินทั่วงานแล้วนะ
เหนื่อยไปหมดแล้วเนี่ย
คือเป็นงานใหญ่มากเลยนะคือแบบ
แต่เหนื่อยแต่มีความสุข
มีหลายจุดให้เราได้ได้เดินเล่นแล้วก็เลือกซื้อของใช้เยอะมากเลย
ครับผม
อันนี้ก็เป็นวันแรกด้วยนะเรามาวันแรกนะครับผม
วันแรกยังเหลือตั้งหลายวัน
เหลืออีกหลายวันก็แนะนำให้มานะครับคือของใช้ของกินเยอะมากเลย
ที่นี่เลย มากๆก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง
อืม
enjoy jeffy ด้วยนะครับ
อ่าแล้ว
ส่วนคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อน
อ่าพอแค่นี้แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับผม
โปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบาย
กำลัง